เสียงรถกระดังท่านผู้ชมเอ้ย พอดีอัน มาซื้อกับข้าวเนาะ เห็นดอกแคมันหล่นเต็มเลยนะพุ่นน่ะแถวถนนพุ่นเนาะ หลาย เฮาก็เลยสิเก็บไปเฮ็ดอัน ไปลวกเนาะท่านผู้ชม มีแต่ดอกใหญ่ๆนี่น่ะ อันนี้ อันนี้สิเป็นในแบบริมฟุตบาทเนาะท่านผู้ชม มีแต่ดอกใหญ่ๆน่ะ เฮาเอาไปไว้แล้วก็มาเก็บอีกเนาะ เพราะว่ามันเต็มกำมือเนาะท่านผู้ชม มันกำลังเสาอยู่เนาะท่านผู้ชม มันดอกมันยังบ่เหี่ยวมาได้ มามื้อนี้มื้ออันตั้งใจมาน่ะบ่มีเนาะท่านผู้ชม มามื้อนี้แค่ขี่รถผ่านเพิ่นว่าเห็น นี่เนาะท่านผู้ชมเฮาเก็บได้ก็สิได้หลายประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม เฮาสิไปอันเมื่อเฮ็ดอิหยังกินถ้าเบิ่งกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ เนาะท่านผู้ชม สิได้งามประมาณนี้แล้วเนาะท่านผู้ชม เสียงมันก็อาจสิบ่ได้ยินปานใดเนาะท่านผู้ชม เพราะว่า เสียงรถมันก็ดังแล้วก็เฮาจับโทรศัพท์ไว้ไกลเนาะนี่ ส่ำนี้ก็พอเลยเนาะท่านผู้ชม เบิ่งพู้น หลายแฮง ต้นผู้แฮงหลายพู้นพู้นเห็นบ่สีขาวๆน่ะ เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เฮาก็สิ ไปข้างหน้าก่อนเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย